สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็มีหลายคนนะครับ สอบถามเกี่ยวกับหุ่น bot นะฮะที่ผมประกอบขายตัวนี้นะฮะว่า มันมีส่วนประกอบอะไรยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา list รายการให้ฟังนะครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอบอกก่อนว่าตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวรับ GPS ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับตัวกล่องตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือผมทำให้ดูว่าที่ผมทำเป็นรูปร่างแบบนี้เราสามารถที่จะไป ประยุกต์หรือดัดแปลงนะครับ ในการ ให้มันเหมาะกับการที่เราจะเอาไปแบบพัฒนานะครับ พัฒนาในเรื่องของ ดัดแปลงหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัตินะครับ ให้เหมาะกับ สิ่งที่เราต้องการขึ้นไปอีกนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นแค่สำหรับการ เอาไปเรียนรู้อย่างเดียวนะครับนะ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับ GPS เดี๋ยวผมจะเอาหุ่นตัวนี้ไป test เกี่ยวกับระบบ GPS นะฮะ กล่องตัวนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบนะฮะ ส่วนประกอบของมัน อย่างแรกเลยนะ ก็คือเรื่องของตัว ล้อนะครับ ตัวล้อตัวนี้ มันจะเป็นประเภทที่เขาจะเรียกว่าล้อแบบ direct drive นะครับผม ก็คือจะเป็นตัวมอเตอร์ กับล้อเนี่ยเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับ แล้วสายควบคุมนะครับ มันก็จะมีแค่นี้นะฮะดู สายตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับบอร์ด controller เลยนะครับ แค่นี้นะ แค่นี้เลย ถ้าเราประกอบเองนะครับ ประกอบเองนะ ลักษณะของการประกอบเองเนี่ย เราก็ต้องมีตัวมอเตอร์นะครับ DC มอเตอร์1ตัวนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์เกียร์ แล้วก็ถึงจะไปต่อกับล้ออีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอุปกรณ์หลายชิ้น นะครับ หลายชิ้นเหมือนกันเลยนะครับ ตั้งแต่การตัวยึดกับแกนเพลามอเตอร์กับตัวล้อนะฮะ แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของตัว encoder นะครับ ตัว encoder ตัวนี้ นี่นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ธรรมดานะ ก็คือต้องมีทั้งล้อและมอเตอร์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นชุดเดียวกันเลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ดูแลรักษาง่าย ตัวนี้ป้องกันอยู่ที่ระดับ IP 54 นะครับ 54 นะ ก็คือสามารถที่จะป้องกันพวกรองน้ำนะครับ รอบทิศทางอะไรได้ แต่ไม่ควรจะจุ่มนะครับ ไม่ใช่ว่า เป็นหนองน้ำแล้วเอาล้อเนี่ยวิ่งลงไปแล้วแช่อย่างเงี้ย คือจะไม่ได้นะครับนะ ป้องกันที่ IP 54 นะครับ ล้อขนาด 100 นะฮะ100มิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณ 10 เซนนะครับ นี่นะฮะ ดูแลรักษาง่ายครับ โอเคนะต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของตัว แผงวงจรนะครับ ถ้าเราประกอบเองนะครับ มันก็จะสายไฟเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัว DC Motor Driver อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้นะ แต่ตัวนี้ ดูเอาเองนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หลักๆนะครับ มันก็จะมีแต่สาย ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย บอร์ดข้างล่างนะครับ จะเป็นบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ขนาด 4 จิกนะครับ บอร์ด Raspberry Pi นะครับแล้วบอร์ดด้านบนนี้ก็จะเป็นบอร์ด สำหรับควบคุมนะฮะ ควบคุมเกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ของล้อนะครับ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งจะเชื่อมติดกับบอร์ด Raspberry Pi เลยนะครับ สายไฟ 2 เส้นนี้ก็จะ ต่อเข้ากับมอเตอร์ล้อซ้ายล้อขวานะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องมาต่อสายอะไรวุ่นวายนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เหมาะกับหน่วยงานหรือใครก็ตามนะครับ ที่ต้องการที่อยากจะศึกษาเกี่ยวกับระบบ รถเคลื่อนที่อัตโนมัติ แบบรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องมา นั่งเสียเวลาประกอบหุ่น bot นะครับ แล้วก็สายไฟก็จะเยอะด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ สายไฟก็จะวุ่นวายนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ไม่มีสายไฟอะไรมากมายนะ ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว IMU นะครับ IMU ตัวนี้ที่ผมจะประกอบให้ไปก็จะเป็นรุ่น ของB นะครับ BNO 0080 เบอร์ประมาณนั้นเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ดีเลยนะครับ มีแกนแม่เหล็กอะไรในตัวนะฮะ เห็นไหมครับ บอร์ดแค่นี้เลยนะฮะ แค่นี้เลยนะ ส่วนตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์นะ ผมจะให้เป็นตัวรุ่น นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะฮะ เป็นของโอซุกะนะ แต่ที่ให้ไปกับรถนะครับ จะเป็นตัว 7.5 แอมป์นะครับ 7.5 แอมป์นะฮะ อันนี้ผมเอาลองพวก 4 แอมป์อะไรมาสำหรับ ใช้สับเปลี่ยนนะครับผม อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะ แล้วก็จะมีปุ่มฉุกเฉินนะครับ ปุ่มตัวนี้ฉุกเฉินนะครับ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะ เดี๋ยวตัว body เนี่ยผมจะคุมให้รอบนะครับ คุมให้รอบนะที่ผมทำ เป็นตัวอย่างนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีก็คือตัว LiDAR นะครับ ตัว LiDAR รุ่นนี้นะครับ ลงโปรแกรมอะไรให้ครบหมดนะครับ โปรแกรมลงให้ครบหมดแล้วนะ เพียงแต่ว่า จะต้องมีเครื่อง host นะฮะ เครื่อง host เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ลงUbuntu ไว้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไว้ในการ วางแผนนะครับ ในเรื่องของการทำแผนที่แล้วก็เรื่องของการทำ map นะครับผม ภายในมันมีพื้นที่กว้างขวางนะครับ เห็นไหมฮะ ที่เราจะสามารถใส่วงจรใส่อะไรอุปกรณ์อะไรเพิ่มนะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่เป็นกล่อง GPS นะฮะ ตัวเฟรมเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์เบอร์ 2020 นะครับ เหมาะกับการที่เราจะใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะ อาจจะเป็นใส่แขนกลอะไรก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้เลยนะครับ ง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวสายไฟอะไรหลุดนะ ถ้าเราต่อเองก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ บางที เอามาทดลองทดสอบเนี่ยทำไมมันไม่วิ่ง บางทีสายไฟเนี่ยไม่แน่นนะครับ เห็นไหมฮะ ความแตกต่างนะครับ อันนี้ผมยังใส่ไม่หมดนะฮะ แต่ถ้าเราต่อเองก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นถูกๆก็จะเป็นตัว L298N นะครับผมตัว DC driver นะฮะก็ต้องมีสายไฟโยงไปตัวArduino board หรือ ESP32 board อีกทีหนึ่งนะครับ สายไฟก็จะ เยอะแยะนะครับ เทียบกับตัวนี้นะครับ สายไฟแทบไม่มีเลยนะครับ ผมไม่มีเลยนะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะใต้คลิปสอบถาม รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมได้นะครับผม ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ ไซส์ของหุ่นยนต์นะครับ จะอยู่ที่ความยาวตรงนี้นะฮะก็คือ50 เซนนะครับ ขนาด 50 เซนแล้วความกว้างเนี่ย ความกว้างด้านนี้นะครับ จะอยู่ที่ 30 เซนนะครับ 30 เซน ความสูงนะครับ ความสูงประมาณ 9 เซนนะครับนะจากล้อนะครับ ถึงตัวถังตัวนี้นะครับ ขนาด ใหญ่โตนะครับ เหมาะกับเอาไปดัดแปลงนะฮะดัดแปลงทำโปรเจกต์อะไรเพื่อทดลองทดสอบนะฮะเกี่ยวกับรถอัตโนมัติเพิ่มเติมได้นะฮะผม